mighty Benjamin ว้า this the big one <laughs> มันใหญ่เกินห่วงรู้ <laughs> มันใหญ่ไป <laughs> มันลงไม่ได้ครับ doesn't fit in yes that's too big doesn't fit in ต้องอ,อันใหญ่ออกก่อนหูกเอาออกก่อนมือก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วนะการจับจับบงจับบอลโยนโหนสไลเดอร์โหนขึ้นสไลเดอร์แต่ก็ยังมียังมีกลักวๆอยู่ก็คงจะยังเจ็บอยู่แหละแต่ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละคิดว่าน่าจะแค่ข้อมือเคด ก็มาักใกล้เชียมันใช่อัดรูมันไว้เลยเหรอหปิดรูไว้เลยปิดรูไว้เลยจอ้ยก, <c oughs> กระเด้งใส่หนะ้า <c oughs> กระเด้งใส่หน้าจะของไปไปไปค่อยๆนะลูกนะ <c oughs> หันกล้องตามไม่ทันนะไป เดียวขาหนูจะไปเตะโดนไอ้นี่เองโดนสไลเดอร์เองอ้าคมอนเตะตึม ไปแล้วไปไหนแล้วเก่งจังเลยค่อยๆเดินลุ่มไหนมันไปไหนแล้วไอ้เจเจือเจือเตะปุ่งว้า ฟองเล่นเยอะแยะเบือ่อที่เห็นเล่นไม่เบือ่อก็คงจะมีลูกบอลน,นี่นแหละ s okay. <S ไปไหนแล้วอ้าวบอลอยู่นู่นคนยังเตะอยู่นี่เลยปุ <laughs> ม่มว้า วางมือนะข้อมือหนูยังไม่ไอ้นี่ดียังไม่กล้าออกแรงเยอะนาบายบายจุบจ๊บๆให้แม่จ๋าหน่อยจุบจ๊บๆหน่อยบายบายหน่อยแล้วหันมาบายบายให้แมา่จา๋กก่อนโนโอเคไปแนละ้ว